สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในตอนที่สี่กันนะครับ ก็เป็นตอนสุดท้ายสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็คือการหาค่าลิมิตนะครับ ที่อยู่รูปของศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ หรือที่เรียกว่ารูปแบบไม่กำหนดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดน้องๆจำได้ในสามตอนแรกนะครับ ก็พี่พูดถึงเรื่องของ การแยกตัวประกอบ แล้วก็คอนจูเกตถูกไหมครับ ทีนี้ครับในตอนนี้นะครับ ตอนที่สี่นะครับ ก็จะพูดถึง ลิมิตที่มาในรูปของฟังก์ชันตรีโกณนะครับนะซึ่งตรีโกณเนี่ยเป็นอะไรที่น้องเกลียดกันเกลียดกันเยอะมากนะครับ แบบเจอตรีโกณแล้วข้ามกันหมดเลย ทำไม่ค่อยได้กันนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้ารู้หลักในการทำนะครับ อันดับแรกครับ ทุกครั้งในการเจอโจทย์ลิมิตเนี่ยเรามักจะแทนค่าไปก่อน ทำไหมแทนค่าไปก่อนเลยนะครับ ข้อนี้บอกว่าลิมิตของ x ลบพายส่วนสองครับ ส่วนด้วย tan ของ x ลบพายส่วนสองนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสอง ตัวบนชัดมากครับ ชัดมาก เมื่อ x พายส่วนสองปุ๊บ ตัวบนได้อะไรครับ ได้ศูนย์ถูกไหมตัวบนเป็นศูนย์มันชัดมากนะครับ ตัวล่างครับ ตัวล่างนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสองปุ๊บ tan ก็เป็น tan ของพายส่วนสองลบพายส่วนสองมีค่าเป็น tan ศูนย์ถูกป่ะ ปัญหาต่อมาครับ น้องจำมุมไม่ค่อยได้กัน คือปกติเราจำมุมหลักๆได้ สามสิบ สี่ห้า หกสิบ ถูกป่ะที่เราท่องใช้กฎมือซ้ายของเรานะครับ ทีนี้ ปัญหาหลักคือมุมอื่นล่ะ พวกมุมตาม ตามแกนอะมุมศูนย์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ไอ้พวกเนี้ยน้องจำไม่ค่อยได้กัน นะครับ ทีนี้ครับพี่ใช้ตัวเนี้ย จะหาตัวเนี้ยพี่จะใช้พวก วงกลมหนึ่งหน่วยมาช่วยครับ อ่ะ วงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ ถ้าใครเรียนตรีโกณมาจะรู้จักวงกลมหนึ่งหน่วยนะครับ วงกลมหนึ่งหน่วยคือวงกลมที่มีรัศมีหนึ่งหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ครับ จุดนี้นะ จุดนี้คือจุดที่ มุมมีค่าศูนย์องศาครับ ตัวนี้นะ ตำแหน่งนี้ครับศูนย์องศา โอเคไหมศูนย์องศานะศูนย์องศาเนี่ย ปกติแล้วคู่อันดับบนแกนเราจะให้เป็น x กับ y ถูกปะ x กับ y นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองในเรื่องในเรื่องเรื่องของตรีโกณนะครับ x จะเป็นค่าของ cos ครับ y เป็นค่าของ sin ทันไหมนะครับ x cos y sin นะครับ เพราะฉะนั้นครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งศูนย์นะครับตำแหน่งศูนย์พิกัดจุดตรงนี้ครับก็คือจุดที่มีรัศมีหนึ่งหน่วย x เป็นหนึ่งแต่ y เป็นศูนย์ถูกปะเพราะ y อยู่ตามแกน x นะครับ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ x เป็นหนึ่ง y เป็นศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า cos ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งครับ แล้วก็ sin ศูนย์มีค่าเป็น ศูนย์เองนะครับ เนื่องจาก tan นะครับ tan มีค่าคือ sin ส่วน cos ถูกปะ tan คือ sin ส่วน cos เพราะฉะนั้นครับจะได้ว่า tan ศูนย์นะครับ tan ศูนย์มีค่าเป็น sin ศูนย์ส่วนด้วย cos ศูนย์ครับ ก็คือศูนย์ส่วนหนึ่งเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับตัวนี้เป็นศูนย์ จะเห็นว่า ลิมิตข้อนี้ครับอยู่รูปของศูนย์ส่วนศูนย์ครับแล้วก็ปนกับตรีโกณนะครับ ทีนี้พอมันพอมันปนกับตรีโกณปุ๊บนะครับ เราจะมีเครื่องมือหนึ่ง ที่มาช่วยได้ครับก็คือตัวนี้ครับ ลิมิตนะครับสีเหลืองนะครับลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วน x ครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ของ sin x ส่วน x นะ มีค่าเป็นหนึ่งนะครับตีกรอบไว้เลยครับกรอบสีเหลืองเนี่ยใช้บ่อยมากครับ ลิมิตของ sin x ส่วน x ครับเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง โอเคไหมเพราะฉะนั้นครับ ไม่ว่าโจทย์ตรีโกณคืออะไรก็ตามครับเราจะใช้เทคนิคนี้มาช่วย อ่ะเดี๋ยวซูมนิดนึงครับให้เต็มจอ โอเค อ่ะได้แล้วนะครับ ก็พยายามแปลงครับ tan ตัวนี้ให้อยู่รูปของ sin ส่วน cos โอเคไหมงานแรกครับคือแปลง tan เนี่ยให้อยู่รูปของ sin ส่วน cos นะครับ เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองครับ ของ x ลบพายส่วนสอง ส่วนด้วย tan คืออะไรครับ tan คือ sin ส่วน cos ใช่ไหมก็เขียนไปเลย sin x ลบพายส่วนสองครับ ส่วนด้วย cos x ลบพายส่วนสอง โอเคป่ะแต่เนื่องจากตัวนี้ครับเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนนะครับเราจะตบตัวล่างตัวนี้ตัว cos ไปข้างบนครับตบไปข้างบนเลยนะครับ ทำการตบตัวล่างครับไปข้างบน นะครับก็จะได้เป็น คูณกับ cos ของ x ลบพายส่วนสองทันไหมนะครับ ทีนี้ครับลิมิตนะครับมีสมบัติในการกระจายได้ทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นลิมิตกระจายการคูณได้นะครับก็เป็น เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองครับ ของ x ลบพายส่วนสอง ส่วนด้วย sin x ลบพายส่วนสอง คูณกับลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองครับ ของ cos x ลบพายส่วนสอง โอเคไหมนะครับอ่ะ ทีนี้ครับตัวนี้มันยาวครับ x ลบพายส่วนสองเนี่ยอ่านชื่อก็นานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะให้ตัวแปรใหม่ครับ นะพี่จะให้ ตัวแปรชื่อว่า u ครับให้ u เท่ากับ x ลบพายส่วนสองครับ โอเคไหมนะครับให้ u คือ x ลบพายส่วนสอง เพราะฉะนั้นครับตัวนี้เขียนใหม่ได้เป็น เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ พายส่วนสองครับของ u ส่วนด้วย sin u คูณกับลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสองครับ ของ cos u โอเคไหมนะครับ ทีนี้ครับจะสังเกตว่าฟังก์ชันเราเนี่ยมันติดตัว u แล้วแต่ใต้ลิมิตครับยังเป็นตัว x อยู่นะครับเพราะฉะนั้นครับต้องเปลี่ยนตัวเนี้ย เปลี่ยนตัว x ให้เป็นตัว u ด้วยนะครับโดยการไปมองว่า u มันคือ x ลบพายส่วนสองใช่ไหม เมื่อ x เข้าใกล้พายส่วนสองนะครับ เมื่อ x เนี่ยมันเข้าใกล้พายส่วนสอง ไอ้เจ้า u เนี่ยมันจะวิ่งเข้าใกล้อะไร จะเห็นว่าเมื่อ x เป็นพายส่วนสองปุ๊บนะครับ u จะวิ่งเข้าใกล้ศูนย์ครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นพี่แก้นะครับแก้นี้ แก้นะครับเป็นศูนย์นะเป็นศูนย์นะครับ ก็แก้เป็น u เข้าใกล้ศูนย์แทนนะครับ ทันไหมนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับตัวนี้นะ ตัวลิมิต u เข้าใกล้ศูนย์ของ u ส่วน sin u มันเกือบเกือบตรงสีเหลืองแล้วถูกปะเกือบเกือบตรงกันแล้ว แต่มันเป็นส่วนกลับกันอยู่ถูกไหมครับ พี่ก็ใช้เทคนิคครับ ตีเป็นเศษส่วนนะครับ นะครับตกเป็นเศษส่วนไปเลยนะครับก็เป็นเท่ากับ หนึ่งส่วนลิมิต u เข้าใกล้ศูนย์ของ sin u ส่วน u ทันไหมตัวนี้ครับพี่มองโดยการพลิกเศษส่วนครับเอา u มาข้างล่าง ครับ u ไปข้างล่างแล้วเป็นเศษส่วนซ้อนเศษส่วนครับก็เป็นหนึ่งส่วน sin u ส่วน u แล้วก็ลิมิตกระจายการหารได้กระจายมาโอเคไหมนะครับคูณกับ ลิมิต ลิมิต u เข้าใกล้ศูนย์ของ cos u ครับ ทันปะนะครับ ซึ่งก้อนเนี้ยก้อนล่างนี้ครับ มีค่าเป็นหนึ่งครับตามสีเหลืองถูกไหมก้อนนี้ครับมีค่าเป็นหนึ่ง ลิมิต cos u ครับเมื่อ u เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นอะไรก็คือแทนค่าไปเป็น cos ของศูนย์โอเคไหม cos ศูนย์เท่าไหร่ครับได้หนึ่งหาไว้แล้วนะครับก็ตอบเป็นหนึ่งคูณหนึ่งตอบหนึ่งครับนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ตอบหนึ่งนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดเราหยิบ ตัวสีเหลืองเนี่ยก็คือลิมิตของ sin x ส่วน x นะครับเมื่อเป็นศูนย์เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งนะครับมาช่วยในการหาค่า ลิมิตในรูปศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับของฟังก์ชันตรีโกณเนี่ยจะค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับลองไปฝึกทำดูนะครับ